โจทย์ปัญหาการบวก
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดกันนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกฝนการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยกันไปแล้ว ทั้งการบวกจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก และการบวกจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสองหลักครับ เราลองไปทบทวนการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยกันดีกว่า เราลองไปทบทวนการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยกันดีกว่า ในวันนี้เราจะมาฝึกฝนการบวกเลขกันต่อ แต่จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบของโจทย์ปัญหาครับ
ขายชมพู่ได้สามสิบสี่เข่ง และขายมะม่วงได้สี่สิบสองเข่ง รวมแล้วขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่เข่งกันนะวันนี้ เด็กๆช่วยป้าหาจำนวนผลไม้ที่ขายได้ในวันนี้หน่อยสิจ๊ะ
นี่คือโจทย์ปัญหาที่เราต้องหาคำตอบกันครับน้องๆ น้องๆยังจำหลักในการแก้โจทย์ปัญหากันได้ใช่ไหมเอ่ย เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่า หลักในการแก้โจทย์ปัญหาคือวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบนะครับ น้องๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ตัวอย่างเช่นโจทย์ปัญหาของแม่ค้าในข้อนี้ ขายชมพู่ได้สามสิบสี่เข่งและขายมะม่วงได้สี่สิบสองเข่งรวมแล้วขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่เข่ง สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนชมพู่ที่ขายได้สามสิบสี่เข่งและจำนวนมะม่วงที่ขายได้สี่สิบสองเข่งครับ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนผลไม้ทั้งหมดที่แม่ค้าขายได้ครับ นี่คือขั้นตอนเริ่มแรกของการแก้โจทย์ปัญหานะครับ และเมื่อเรารู้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกแล้ว ก็ถึงเวลาของการนำสิ่งเหล่านี้มาวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการหาคำตอบกันครับ ในข้อนี้เรารู้ว่าโจทย์บอกจำนวนของผลไม้ที่ขายไปทั้งสองชนิด คือ ชมพู่ สามสิบสี่ เข่ง และมะม่วง สี่สิบสอง เข่ง และโจทย์ถามหาจำนวนผลไม้รวมทั้งหมด ดังนั้นวิธีการหาคำตอบในข้อนี้จึงต้องนำจำนวนผลไม้ทั้งสองชนิดมารวมกันครับ ซึ่งก็หมายถึงการบวกนั่นเอง จำนวนผลไม้ที่ขายได้
และมาถึงตอนนี้เราก็จะหาคำตอบของโจทย์ในข้อนี้กันได้แล้วนะครับ ขายชมพู่ สามสิบสี่ เข่ง ขายมะม่วง สี่สิบสอง เข่ง สามสิบสี่ บวก สี่สิบสอง เท่ากับ สี่ หน่วย บวก สอง หน่วย เท่ากับ หก หน่วย ใส่หกในหลักหน่วย สามสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ ใส่เจ็ดในหลักสิบ ดังนั้นจำนวนผลไม้ที่แม่ค้าขายได้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบหก เข่งนั่นเองครับน้องๆ
เด็กๆเก่งจังเลยนะคะ สรุปแล้วคือ วันนี้ป้าขายผลไม้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบหก เข่งนั่นเองค่ะ
ตอนนี้น้องๆ ก็ได้รู้จักกับโจทย์ปัญหาการบวกกันแล้วนะครับ เรามาฝึกความเก่งกันในตัวอย่างต่อไปดีกว่า
สวัสดีจ้าเด็กๆอาแปะมีปัญหาเรื่องปริมาณข้าวสารในร้านจ้า เมื่อวันจันทร์อาแปะซื้อข้าวสารมาสิบกระสอบ และวันอังคารอาแปะซื้อข้าวสารมาอีกสิบห้ากระสอบ เด็กๆช่วยอาแปะหาหน่อยสิครับว่าในร้านของอาแปะรวมมีข้าวสารทั้งหมดกี่กระสอบ เอาล่ะครับเด็กๆ เราลองมาช่วยอาแปะแก้ปัญหานี้กันดีกว่าครับ โจทย์ปัญหาของอาแปะก็คือวันจันทร์ซื้อข้าวสารมาสิบกระสอบวันอังคารซื้อข้าวสารมาสิบห้ากระสอบรวมแล้วมีข้าวสารทั้งหมดกี่กระสอบ เริ่มหาสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามกันเลยครับ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนข้าวสารที่ซื้อมาในวันจันทร์และจำนวนข้าวสารที่ซื้อมาในวันอังคารครับ และโจทย์ถามหาจำนวนข้าวสารทั้งหมดที่อาแปะมีครับ โดยจากโจทย์ที่บอกว่าข้าวสารได้ถูกซื้อเพิ่มขึ้นในวันจันทร์และวันอังคาร และโจทย์ถามหาจำนวนรวมของข้าวสาร ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าวิธีการหาจำนวนข้าวสารทั้งหมดนั้นจะต้องนำข้าวสารทั้งหมดมารวมกันซึ่งนั่นก็คือการบวกนั่นเองครับ เราจะได้ว่าจำนวนข้าวสารทั้งหมดเท่ากับจำนวนข้าวสารที่ซื้อมาในวันจันทร์บวกกับจำนวนข้าวสารที่ซื้อมาในวันอังคารครับ โดยประโยคสัญลักษณ์ก็คือสิบ บวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ
จากนั้น เราก็มาหาคำตอบกันเลยนะครับ สิบ บวก สิบห้า ศูนย์หน่วย บวก ห้าหน่วย เท่ากับ ห้าหน่วยใส่ห้าในหลักหน่วย หนึ่งสิบ บวก หนึ่งสิบ เท่ากับ สองสิบ ใส่สองในหลักสิบ ผลบวกที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านั่นเองครับ ดังนั้น อาแปะมีข้าวสารรวมทั้งหมด ยี่สิบห้ากระสอบนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้เห็นตัวอย่างของโจทย์ปัญหาการบวกกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้มาตะลุยโจทย์ปัญหาเพื่อฝึกฝนกันเองแล้วล่ะครับ ไปกันเลย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
น้องๆมาฝึกฝนการแก้โจทย์ปัญหากันด้วยโจทย์ปัญหาสนุกๆเหล่านี้กันนะคะแม่ค้าขายมังคุดได้สามสิบสองเข่ง และขายเงาะได้ห้าสิบเจ็ดเข่ง แม่ค้าขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่เข่ง วันแรกพลอยอ่านหนังสือสิบเอ็ดหน้า วันที่สองอ่านอีกสิบสามหน้า รวมสองวันอ่านหนังสือได้กี่หน้า เลี้ยงปลาไว้สามสิบตัว ซื้อมาเพิ่มอีกสี่สิบห้าตัว รวมมีปลาทั้งหมดกี่ตัว เก็บกุหลาบสีแดงได้ยี่สิบเจ็ดดอก เก็บกุหลาบสีชมพูได้สามสิบสองดอก รวมเก็บกุหลาบได้ทั้งหมดกี่ดอก ในสมุดภาพมีรูปดอกไม้สามสิบสองรูป มีรูปอื่นๆหกรูป ในสมุดภาพมีรูปรวมกันกี่รูป
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกกันแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ